แล้วสวัสดีท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับผมใน โอทับซ่าจีจีซีนะครับก็จะมาเล่น จะมารีวิวเซิร์ฟ ไม่ใช่รีวิวครับมันจะลุย เซิร์ฟเวอร์ ของคุณเจอะไรนะครับ เราจะลิงก์ ใต้คลิปนะครับ เข้าไปดูเลย นะครับเซิร์ฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เข้าไปแล้ว นี่ฮะโอ้ว้าว ชมก็สวยมากเลยเนาะ มาชมดอกครับสำหรับหัวก่อนนะครับ ก็จะไปดูกันเลย โอ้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 มีโปรด้วยเหรอ ไอฟองด้วย เฮ้ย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  เฮ้ยท่านผู้ชมครับดูครับโอ้โห ทำได้ไงครับผมก็เพิ่งมาเล่นถ้าก็ต้องไปอ่าน IP เซิร์ฟก่อนนะครับ นี่ครับ เหลือห้าม ขอ OP ขอยศอะไร ทั้งสิ้นเข้าใจ เรานะ ครับก็ไป ห้ามอะไรสักอย่างไง PVP นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ คำหยาบไม่ใช้ คำหยาบนะฮะ ก่อน เกิด มากเกินไป ทำ ห้ามซื้อขายไอเทม ต่อไป ห้าม TP หาแอดมิน ห้ามดึงคนตกโลก ห้ามใช้มอดนะฮะ ห้ามโปรแกรมช่วยเล่น ห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่นหรือ ชักชวนไม่ ไปเล่นเซิร์ฟ ไปเซิร์ฟอื่นนะ คำตัดสินของ แอดมินเป็นที่ สิ้นสุด นะก็ จะมีอันนี้ ก็ ตรงนั้นก็จะเป็นโครงข่ายของฟรีอันนี้ไป shop นะฮะนี่ shop นี่ครับ shop กดเข้าไปเลยครับ มาพวกคุณจะเห็น shop นะฮะหน้าตา shop ทางกับก็กดไปที่รูปคนนี้ครับมันก็กลับมาแล้วครับ โอ้ โอ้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  หนักไปใหญ่แล้ว โบกิลาคือ ถ้าจะไป PVP ให้ไป อันนี้ PVP ฮะนี่ ผมก็จะเอาอันที่สองแล้วกัน อ่านแล้วเห็นคนเข้าเยอะดี แต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีเลยว่ะ เฮ้ยทุกคนหายไปไหนหมด แล้วกูจะออกไง นะฮะ ก็จะไปตะลุย ตึ๊ดตึ๊ด IP เซิร์ฟอยู่ข้างล่าง ใต้คลิปได้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจคลิปใหม่ๆของพวกเราผมด้วยนะ ติดตามได้ในรายการ The Man Single นะครับ